ซึ่งโดยปกติเนี่ย พระเนี่ยจะมีการล็อกศาลาเสียงอะไร
กดเลยกดเลยก็ได้
กดแล้ว
ไปตามมาเลย
เอาลองดูน้ำตาเทียนให้หน่อยกูรับน้ำตาเทียนให้หน่อย
อันนี้เล่มเล่ม เล่มใหญ่มาก
เพราะว่าเทียนมันใหญ่อันนี้
เอาเอาเอาเล่มเล็กสักสามมา ลองดู เดี๋ยว ต้องมาจุด จุดเทียนก่อนนะครับทุกคน
มียานไหมมียานไหม
เฮ้ยถือไปอย่างนั้นเลย บอกเลยว่า นี่นี่เป็นการเปิดหน้าครั้งแรกที่มืดมาก มึงจะเอาเท่ไปไหน เอาตรงนี้ไหมเราค่อยเดินเข้าไป
เดี๋ยวอย่าลืมครับ ไฟมันเบาเบาไปหน่อย
เฮ้ยเจ็บแล้วเนี่ย
มา
เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้ามึงแล้วเนี่ย
เจ็บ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 ได้ป่ะ
ได้อยู่ แต่จะไม่เห็นหน้าแล้ว
ได้ป่ะ ไม่ต้องเห็นหน้ากูก็ได้หรือว่า ไม่อยากให้ คืออย่าอย่าให้กินฉากหลังมาก
เอายัง
อ่ะได้เนี่ยได้โอเค
เดี๋ยวนะ ห้าสี่สาม
ครับคุณพุทธคุณธนนภัทรครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลาวัดที่เคยเก็บศพนายดลรวีอยู่ในในวัดสี่ร้อยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่นายดลรวีเสียชีวิตก็ได้มีการทำการฌาปนกิจหลอกในวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาก็คือเป็นการแค่เผาลงอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วศพของนายดลรวีเนี่ยยังถูกเก็บเอาไว้ในศาลาโดยบรรจุเข้าโลงเย็นนะครับแต่ช่วงที่มีการเก็บนายเก็บศพนายดลวีไว้ในศาลานะฮะก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นครับเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยมีคนได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่ภายในศาลาและมีคนได้ยินเสียงเหมือนกับคนลากเก้าอี้เสียงดังอยู่ภายในศาลาทั้งๆที่เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสร้างความวิตกและตกใจกับชาวบ้านในพื้นที่กับพระที่อยู่ในวัดมากครับวันนี้เราจะมาดูพื้นที่ในศาลากันนะครับมาดูยังจุดแรกก่อนครับ ศพของนายดลวีเนี่ยจะถูกบรรจุไว้ในโรงเย็นบริเวณนี้นะครับผม ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าศพเนี่ยคือถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้วนะฮะแต่เดิมทีเนี่ยศพของนายดลวีเนี่ยถูกเก็บไว้ในนี้ฮะ ซึ่งโดยปกติเนี่ย พระเนี่ยจะมีการล็อกศาลาเสียงอะไร เห็นหัวพระเนี่ยจะมีการล็อกศาลาตลอดเพราะว่าเข้าใจว่าศพเนี้ยเป็นศพที่อยู่ในคดีความก็กลัวว่าศพอาจจะได้รับอาอาจจะหายหรือว่าอาจจะได้รับอะไรบางอย่างก็เลยมีมีการมีการเก็บศพเอาไว้นะฮะซึ่งทางญาติเนี่ยยืนยันว่าจะจะเก็บศพเอาไว้ผ่าพิสูจน์อีกครั้งก็เลยมีการล็อกศาลาซึ่งวันนี้ผมได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสเนี่ยเจ้าอาวาสก็ยืนยันว่ามีการล็อกศาลาอยู่ตลอดแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีเสียงเหมือนกับว่ามีคนวิ่งอยู่ในศาลาหรือมีคนลากเก้าอี้แล้วมาดูบริเวณตรงต่อไปครับ บริเวณนี้นะฮะ เป็นบริเวณที่ ชาวบ้าน จะเข้ามาหยิบเพื่อนำไปใช้ในงานศพกำนันข้างๆในวันเกิดเหตุแต่กลับมีคนได้ยินเสียง ลักษณะนี้ฮะ จะได้ได้ยินเสียงดังออกมาจากศาลานะฮะซึ่ง ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าเสียงดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าในตอนนั้นชาวบ้านและพระต่างยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ในศาลานี้ซึ่ง เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาตราบจนวันนี้ครับแล้วก็ยังคงสร้างความวิตกกังวลให้กับชาวบ้านถึงความเฮี้ยนของวิญญาณของนายดลวีว่าวิญญาณเนี่ยอาจจะอยากร้องขอความเป็นธรรมที่ตัวเองอาจจะเสียชีวิตโดยที่มีแรงอาฆาตเสียชีวิตโดยที่ไม่สงบอยู่ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่แต่จากคำบอกเล่าของชาวบ้านและพระต่างเล่าขานกันว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับคุณพุทธคุณธนภัทรครับ
อ๋อทุกคนมาว่า คือตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ การจำลองรายงานสด ของเป้ฮาบุซี่ เดี๋ยวดูตอนนี้ทำการขอขมาก่อนนะ ขอขมาที่เกิดเหตุ
ขอบคุณที่บอกทุกอย่างสำหรับเป้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออาขมาทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมใดที่ได้กระทำล่วงเกินไปต่อท่านทั้งหลายข้าพเจ้าขอขมากรรมในครั้งนี้และขอตั้งตัวสัตว์นี้ด้วย
เนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยตรงนี้ตรงเก้าอี้เนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ย ตรงที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามีมีเสียงรอย รอยลากเก้าอี้ครับดับ ขอดับดับเทียนให้หลวงพ่อเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มาถึงอ่า เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะครับอ่าภาพที่ผมถ่ายในกล้องใหญ่ พี่เป้รายงานสดอยู่ตอนนั้นนะ ที่เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลย อดขำไม่ไหวแต่ว่า เพื่อให้งานมันเสร็จลุล่วงนะครับโอเคครับเดี๋ยวออกมาทุกคน ลองหันไปดูอีกทีดูพี่ อุ้ยถ้าเข้ามาคนเดียวก็หลอนนะ นี่คือสารวัตรสี่ร้อยนะครับ จังหวัด อ่างทอง โอเคเรียบร้อยเราปิดไฟแล้วก็ จะ ทำการปิด
ปิดศาลาหลวงพ่อ
เฮ้ยล็อกไหม
ไม่ต้องล็อกหลวงหลวงพ่อบอกให้ให้ปิดไว้เฉยๆไป
โอเคครับทุกคน โอเค ดูอีวิท
เหงื่อ
ดูเหงื่อ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกตัวเองกลัว
กลัว
กลัวจัด โอเคพอแค่นี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ห้าสี่สาม
ครับคุณพุทธคุณธนนภัทรครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่นายดลรวีเสียชีวิตก็ได้มีการทำการฌาปนกิจหลอกในวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาก็คือเป็นการแค่เผาโลงอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วศพของนายดลวีเนี่ยยังถูกเก็บเอาไว้ในศาลาโดยบรรจุเข้าโรงเย็นนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยมีคนได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่ภายในศาลาและมีคนได้ยินเสียงเหมือนกับคนลากเก้าอี้เสียงดังอยู่ภายในศาลาทั้งๆที่เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาดูยังจุดแรกก่อนครับ ศพของนายดลวีเนี่ยจะถูกบรรจุไว้ในโรงเย็นบริเวณนี้นะครับผม ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าศพเนี่ยคือถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้วนะฮะแต่เดิมทีเนี่ยศพของนายดลวีเนี่ยถูกเก็บไว้ในนี้ฮะ ซึ่งโดยปกติเนี่ย พระเนี่ยจะมีการล็อกศาลาเสียงอะไร เสียงหนู พระเนี่ยแล้วมาดูบริเวณถัดไปครับ บริเวณนี้นะฮะ เป็นเก้าอี้ที่ ชาวบ้านเนี่ย จะเข้ามาหยิบเพื่อนำไปใช้ในงานศพงานข้างๆในวันเกิดเหตุแต่กลับมีคนได้ยินเสียง ลักษณะนี้ฮะ จะได้ได้ยินเสียงดังออกมาจากศาลานะฮะซึ่ง ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าเสียงดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าในตอนนั้นชาวบ้านและพระต่างยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ในศาลานี้ซึ่ง เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาตราบจนวันนี้ครับ